สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับติวสอบ NL นะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ Day ที่ 98 แล้วนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ ก่อนจะเริ่มทำโจทย์นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยเวลาน้อยนะครับ หรือว่ากระชั้นชิดแล้วนะครับ ต้องรีบแล้ว พี่แนะนำว่ากรอคลิปวิดีโอนะไปในช่วงนาทีสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อฟังเฉลย แล้วก็สรุปประเด็นสำคัญของเนื้อหาบทนี้เลยนะครับ นะแต่ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เวลา พอมีนะครับ พี่แนะนำให้ pause วิดีโอนะครับ แล้วก็ ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยไปฟังกันเลยนะครับ ข้อนี้เป็นผู้ป่วยหญิงนะเด็กหญิงเอง7 ขวบนะครับ มาด้วย ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้แหละนะ เป็นจิมนะ แล้วก็ ล้มลงมานะครับ โดยที่ เหยียดแขนนะครับ ล้มยันพื้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีปวดบริเวณข้อศอกทางด้านซ้ายนะ แล้วบวมด้วยนะตรวจร่างกายเนี่ย คือแขนเนี่ยอยู่ใน extension 30 ดีกรีนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะขยับตัวข้อศอกได้เนื่องจากปวดนะครับ เอ็กซเรย์นะครับ เจอเป็นลักษณะนี้นะครับ time diagnosis โห อันนี้ก็ชัดเจนเลยใช่ไหม มี fracture ตรงนี้เนี่ย supracondylar fracture เนาะใช่ไหมเหนือต่อ ทั้ง lateral แล้วก็ medial condyle ของ humerus นะครับ supracondylar fracture ที่เป็นแบบ extension type ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ อ่ะข้อนี้เป็นเนื้อหาของ supracondylar fracture นะครับ อันนี้เป็น fracture จริงที่ เป็น fracture common ที่สุดนะครับใน humerus นะครับนะ ของเด็กเนี่ยนะครับ คือคำว่า supracondylar fracture คือเป็น fracture บริเวณ distal humerus เนี่ยที่มัน proximal ต่อตัว medial แล้วก็ lateral condyle นั่นเองนะ mechanism เราต้องจำไว้หน่อยนะ เพราะว่า มีผลในการ differential diagnosis นะครับ mechanism ก็คือ fall on outstretched hand นะครับ ก็คือมือเหยียดพื้นแล้วก็ไปชนพื้นปึ้งนี่นะครับ ลักษณะก็จะมี2 type นะครับ เป็น extension type ซึ่งเป็น most common 95-98% เลย flexion type เนี่ยเจอน้อยนะครับ extension type เป็นไงนะ ก็คืออย่างนี้นะครับ เห็นปะมัน extend ลงใช่ไหม humerus มันหักแบบ extend <coughs> ส่วนถ้าเป็น flexion type ก็อย่างนี้ครับ เป็นแบบ flex โอเคไหม โอเค ส่วนประเด็นที่สำคัญคือ ตัว supracondylar fracture เนี่ย มันจะแบ่งเกรดด้วยนะครับ หมายถึงว่าเป็น Gartland นะครับ เป็น classification เป็น 1 2 3 ซึ่ง ใน Gartland 3เนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกต่อไป มันจะมี associate injury ได้บ่อยนะครับ common เลยนะงั้นเราต้องรู้ไว้หน่อยนะครับ อาจจะมีต่อ brachial artery ก็ได้นะ ต่อทั้ง anterior interosseous nerve นะครับที่ most common เลยนะครับ radial nerve ก็ได้นะ ulnar nerve เนี่ยอาจจะเจอน้อยเจอใน flexion type นะดังนั้นที่เราควรรู้แหละคือ พวก brachial artery นะ anterior interosseous nerve แล้วก็ radial nerve นะครับที่เจอได้นะครับที่ทำให้เกิดพวก injury ได้นะครับ sign และ symptom ของไข้จะมาด้วยเรื่องของ elbow pain เนี่ยแหละ แล้วก็มี limit ROM นะครับ ถ้ามีพวก nerve injury นะ มี neurapraxia ถ้าเป็น acute ไอ้พวก anterior interosseous nerve นะครับ ก็จะคนไข้ก็ไม่สามารถที่จะโอเคซ้ายได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะ flex ตัว DIP joint ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ปกติคนปกติทำโอเคอย่างนี้ได้ คนที่เป็น anterior interosseous nerve neurapraxia เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ flex DIP joint ได้ ดังนั้นเนี่ย มันจะทำโอเคไม่สวยอะ่ะ มันจะเป็นแบบจีบนะครับนะ ส่วน radial nerve เนี่ย ถ้าเสียไปเป็นไง มันก็ไม่สามารถที่จะ extend ข้อมือได้ ไม่สามารถ extend finger ได้นะครับ อันนี้พี่เอามาเพิ่มเติมนะ radial nerve เนี่ยเห็นปะ extend wrist ใช่ไหม ถ้าช้าก็เนี่ยตอน dorsum 3 นิ้วทางด้าน dorsum นะครับ ถ้า median nerve ก็ 3 นิ้วครึ่งทางด้าน ปาล์มใช่ไหมครับ แล้วก็ มอเตอร์ก็เป็นการ เอานิ้วโป้งใช่ไหมมาชนกับนิ้วก้อยเนี่ยอันนี้พวกนี้นะครับ ulnar nerve นะนิ้วครึ่งใช่ไหมทางหน้าทางหลัง แล้วก็ทำหน้าที่ abduct adduct finger นะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ supracondylar fracture เนี่ยเอ็กซเรย์เป็นยังไงนะ อ่ะเราก็ต้องส่งทั้งเอ็กซเรย์ AP แล้วก็ lateral ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ทางด้าน lateral view ที่เราควรรู้ก็คือ anterior humeral line นะ นี่ก็ลากเส้น ที่บริเวณขอบ หน้าของ humeral นะ anterior humeral line มันจะไปตัดตรงนี้คือ capitulum นะครับ มันจะไปตัดตรงประมาณ middle one third ของตัว capitulum นะครับ จะเป็นในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการหักแล้วบางทีมันไม่ชัดเจนเนี่ย ไม่เห็นรอย fracture ชัดเจนแล้วเราจะดู ลายตรงนี้ดูช่วยได้นะว่ามันตัดตรง middle one third หรือเปล่านะครับ อีกอย่างนึงก็คือ radio capitellar line นะครับ ก็คือ radial กับ capitulum เนี่ยปกติมันต้องตัดตรงกันเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะช่วยได้อีกทีหนึ่งว่ามันมีการหักหรือเปล่านะครับ โอเค อีกอันนึงคือพวก fat pad sign นะ โดยปกติแล้วคนเราเนี่ยจะมี anterior fat pad sign นะครับ แต่ posterior จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิด fat pad sign เนี่ยมัน positive นะ ในทางด้าน anterior เนี่ยคือหมายถึงว่าปกติมันจะไม่ได้กางเหมือนเป็นเรือใบนะ แต่ว่าถ้าเกิดมัน displace elevate ขึ้นมานะ fat pad sign มัน elevate ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆเป็นเรือใบกางขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่ามันมี เลือดออกในข้อเนี่ยนะ แล้วมันทำให้เกิด ทำให้ตัว fat เนี่ยมันโดนดันขึ้นไปนะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นเป็น sail sign หรือว่า anterior fat pad sign ได้ ส่วน posterior fat pad sign เนี่ยปกติไม่ควรมี ถ้าเห็นเมื่อไหร่แสดงว่าสงสัยแล้วน่าจะมีการ fracture เกิดขึ้นนะครับ ส่วน Gartland classification นะก็จะแบ่งเป็น 1 2 3 นะครับ type 1คือ non displaced มีรอย fracture แต่ว่าทุกอย่างยังปกติดีลาก anterior humeral line แล้วก็ตัดตรงพอดีใช่ไหม type 2เนี่ย มันมี angulation นะ แต่ว่าตรง posterior cortex อ่ะมันยัง intact กันอยู่นะ เหมือนหักแต่เปิดยังเปิดไม่สุดนะใช่ไหมดังนั้นถ้าเราลาก anterior humeral line เนี่ยก็จะไม่ตัดกับตรง capitulum นะครับ หรือบางทีไม่ตัดใน mid one third ตัด anterior มากเกินไปนะครับ ส่วนถ้าเป็น type 3เนี่ยก็คือ displace ไปเลยนะ อันนี้ก็จะชัดเจน แบ่ง type ทำไมนะครับ เพราะว่า treatment เนี่ยต่าง Gartland 1เนี่ย ใส่แค่ตัวของ posterior long arm flap เนี่ยก็เพียงพอละนะ posterior long arm flap ไปก่อนแล้วอาจจะ ค่อยมาเปลี่ยนเป็น long arm cast ก็ว่าไปนะโดยรวมแล้ว 3-4 สัปดาห์เนี่ยก็พอละนะครับ ส่วน Gartland type 2 type 3เนี่ย อันนี้ต้อง closed reduction นะครับ under GA แล้วนะครับ แล้วก็บวกลบ percutaneous pinning นะครับ หรือว่า KY นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เพียงแต่ว่า 2 กับ 3 มันแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า 3 เนี่ย มันเป็นภาวะที่ urgency นะ urgency นะ เพราะว่ามันอาจจะมีพวกเรื่องของassociate injury ไม่ว่าจะเป็น artery หรือว่า nerve ได้บ่อย ดังนั้นเนี่ยต้องทำเร็วนะ ไม่เหมือนกับ 2 นะครับ นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ สมมุติคนไข้ เขา เราต้องดูนะ arterial injury เนี่ยคลำ pulse นะครับ cap refill นะคลำมือดูว่าเย็นไหมอุ่นไหมอะไรพวกนี้นะครับนะสำคัญเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดเขามีทรายที่บอกถึง vascular injury เนี่ย เราก็ต้อง รีบ reduction นะครับ รีบ reduction เลยนะ แล้วค่อยเช็คอีกทีหนึ่งว่า pulse cap refill อะไรมันกลับมาไหม ถ้ามันไม่กลับมาก็ต้องรีบส่งไปผ่าตัดนะครับ อันนั้นจะต้องเป็น open reduction อะไรก็ว่าไปแล้วนะครับ explore นะครับทำ vascular repair อะไรพวกนี้นะครับ นะ แต่ในกรณีที่เขา เพาดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราเกิดไป reduction แล้ว pulse absent ไป cap refill หายไปอะไรพวกนี้นะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องส่งไป explore เหมือนกันนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิด vascular มันเกิดจากโดนทับจากการ reduction ของเราเนี่ย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเค งั้นสรุปข้อนี้ก็เป็น supracondylar fracture นั่นเองนะครับ ต่อมา 7 ปีนะ เด็ก 7 ปี ก็คือล้มเอามือเหยียดยันพื้นเหมือนกันนะ หลังจากนั้นก็ไม่สามารถที่จะขยับแขนขวาได้ ตรวจร่างกายเนี่ยมี เพาปกติดีนะ ไม่บวมอะไร แต่ว่า มี crepitation บริเวณเหนือกับ elbow นะ ตอนที่ movement นะครับ สามารถ flex แล้วก็ extend ข้อมือได้ แต่อาจจะมี limit by pain บ้างนะครับ เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะทำ OK sign ได้นะครับ ไม่สามารถทำ OK sign ได้ ถาม diagnosis คืออะไรนะครับ อันนี้มัน crepitation เหนือ elbow เนี่ยมันก็ชงมา supracondylar อยู่แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ ให้มาด้วยเรื่อง สามารถ flex สามารถ extend wrist ได้แสดงว่า radial nerve เป็นไง น่าจะโอเค แต่ไม่สามารถที่ทำ OK sign ได้แสดงว่า anterior interosseous nerve มีปัญหานะครับดังนั้น คนนี้ต้องใส่เป็น supracondylar fracture นะครับ ข้อ E นะครับ แล้วก็มีตัวของ anterior interosseous nerve neurapraxia นะครับ ต่อมาเด็กชาย 10 ปีนะ อุบัติเหตุนะครับมาที่ ER ด้วยมีการบวมและขยับข้อศอกขวาไม่ได้นะครับ ตรวจร่างกายมี swelling ที่ right elbow นะ normal triangle landmark ของ elbow neurovascular intact ถามว่า diagnosis อะไร อันนี้เดี๋ยว เพิ่มเติมนิดนึงคือ triangular landmark เนี่ย นะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ให้ดูเลยแล้วกันนะ ของ elbow เนี่ยในด้าน ถ้าเราดูในฟิล์มนะครับ อันนี้คือทางด้าน AP นะ view AP จะมีทั้ง lateral epicondyle medial epicondyle นะ แล้วก็ olecranon เนี่ยสามอันนี้ลากเส้นไปจะเป็นสามเหลี่ยมเป็น triangular landmark ของ elbow นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันมีการ fracture มันมีการ dislocate ของอย่างใดอย่างหนึ่งของใน 3ตำแหน่งนี้ไปเนี่ย triangular มันก็จะไม่ normal ใช่ไหมครับ ดังนั้นภาวะ elbow dislocation เป็นไง เป็นอย่างรูปกลางเนี่ย olecranon มันก็จะต้องออกไปแล้ว มันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมธรรมดาแล้วใช่ไหมฮะ แต่ข้อแรกไม่ใช่แล้วนะ ข้อ B displace ของ olecranon fracture ก็เหมือนกันนะ มันก็ ข้อ A ข้อ B อย่างงี้ก็ไม่ใช่นะ เพราะ olecranon มันก็เป็น1ใน3ของจุดสามเหลี่ยมใช่ไหม ต่อมาข้อ D lateral condyle fracture ข้อ E medial supracondylar fracture ก็ มันก็จะทำให้ สามเหลี่ยมมันก็จะผิดปกติไปแน่นอน แต่ว่าข้อ C เนี่ย supracondylar fracture เนี่ย มันหักเหนือ supracondylar นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะไม่มีผลต่อตัว สามเหลี่ยม triangle landmark ของ elbow นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นะ ก็ประมาณนี้ครับของ supracondylar fracture นะ อ่ะโดยสรุปนะครับ supracondylar fracture เนี่ยถือว่าเป็น most common humeral fracture ในเด็กเลยนะครับ ที่เราควรรู้นะครับ คนไข้จะมา present ด้วยเรื่องของ ประวัตินะ ประวัติเป็น outstretching hand ก็คือมือเนี่ยยันพื้นนะครับ ไปปุ๊บอะไรนั้นปวดข้อศอกนะครับ ปวดข้อศอกนะ ทีนี้ที่เราควรรู้ก็คือมันคงต้องให้ฟิล์มมาแหละนะครับ ต้องให้ฟิล์มมาอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้ามันมี fracture สงสัย fracture ก็ต้องเอ็กซเรย์มาให้เราดูฟิล์มเนี่ย most common จะเป็น extension type นะ ทีนี้ต้องมาดูนิดนึงว่า Garland เนี่ยเป็น 1 2 3 1 คือ non displaced ใส่เป็น posterior long arm slab ไป หรือว่าเป็น long arm cast เนี่ย3-4 สัปดาห์ โอเคไหมแต่ถ้าเป็น 2 3 เนี่ยต้อง close reduction แล้วก็บวกลบ percutaneous pinning หรือ KY นะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ควรรู้ก็คือ associated injury เนี่ยเกิดได้บ่อยใน Garland 3 นะครับ brachial artery injury เนี่ยต้องดูนะครับ ต้องตรวจเพาต้องคำ cap refill พวกนี้นะครับ แล้วก็ nerve ที่สำคัญที่มักจะ neurapraxia ก็คือ anterior interosseous nerve นะครับ ถ้ามีคนไข้ทำโอเคไม่ได้นะครับ ส่วน radial nerve neurapraxia คนไข้ก็จะ wrist extension finger extension ไม่ได้นะครับ อันนี้ที่เราควรรู้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์บอกกันถามกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน day 99 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ